พร้อมยังไป
พร้อมแล้ว
เออไม่ติดบั๊กว่ะรอบนี้
ของกูแม่งมาถึงเกิดตกจากฟ้าเลยมึงเป็นไหม
รอบเมื่อกี้กูเป็น ไปแล้วจ้า
เอาเก่งซื้อมา
เฮ้ยอย่าเบียดกันดิ
ไม่ มาถึง
รถที่ดีไม่ควรเบียดกันเว้ย
โอ้มาถึงตกเหว
เฮ้ยใครแซงกูไปวะน่ะ แม่งบักคิวแม่งแซงกูไปวะ อ้าว บักคิวแม่งระเบิดอ่ะ
รถกูระเบิด
เอา
โอ้ย
เฮ้ยลงไปเร็วๆ ระเบิดอีกกูอะระเบิด โอ้ดี เอาติดบั๊กติดบั๊ก ลงไปดิ เอา
คิวยอมเปล่า
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
ไม่เอาใหม่
แข่งดันไหมไหมหรือว่าจะเอาตอนนี้อีก
มันพลิกรถยังไงวะ
แม่งกู
อุตส่าห์นะ